Toyota Veloz 1.5 ตัวพรีเมียมครับ ตัวนี้ท็อปสุดเลยนะฮะ วันนี้ผมนำมาให้ได้รับชมได้สีขาวแบบนี้ราคาหายจากป้ายแดงไปประมาณ 200,000 กว่า คลิปนี้นะฮะผมรีวิวแบบคนร้อนยอดนะ ใครซื้อสดนะฮะผมมีส่วนลดให้ด้วยนะครับ ใครสนใจนะฮะคันนี้ปี 22 ไมล์แค่ 29,000 โล ราคาโคตรดีนะครับ ผมขายราคาตามหน้าป้ายเลยนะ ราคาเนี่ยพี่ดูในคลิปได้นะครับ และที่สำคัญพาดูทุกจุดนะ รถคันนี้เดิมทั้งคัน ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมานะภายในในเรื่องของการเชื่อมต่อออปชันจัดเต็มนะฮะ Apple CarPlay Android Auto Bluetooth นะฮะเบาะหนังพรีเมียมไฟ Ambient Light นะครับมีมาแบบครบเซตนะฮะเบาะสามารถพับนอนได้ ในคลิปนี้ผมโชว์การพับเบาะด้วยนะครับ ใครสนใจดูให้จบอย่าพลาดเลยนะ สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะฮะ วันนี้นำรถนะครับตัว Toyota นะครับ Veloz เครื่องยนต์ 1.5 ครับ มานำเสนอพี่ๆเลยนะฮะ เป็นรถ MPV 7 ที่นั่งครับ คันนี้ไมล์แค่ 20,000 นะฮะ ราคาหายจากป้ายแดงไปอยู่ประมาณ 200,000 บาทนะครับ สีขาวนะฮะ มีที่เพชรยนต์แค่คันนี้คันเดียวเท่านั้น ที่เหลือจะเป็นสีดำนะครับ สีเทาดำอะไรแบบนี้ หลุดจองนะครับ ได้มาถ่ายให้พี่ๆได้รับชมกันนะฮะ ก่อนหน้านี้นะฮะมีลูกค้าเข้ามาดูรถ ช่วงติดจองอยู่ก็ไม่สามารถเสนอขายให้ลูกค้าได้ เนื่องจากว่าติดจองอยู่นะครับ ลูกค้าไม่ผ่านเงื่อนไข ก็เลยนำรถคันนี้ครับมาถ่ายให้พี่ได้รับชมกันอีกครั้งหนึ่ง มาถ่ายให้พี่ๆได้รับชมกันนะครับ ได้เป็นสีขาวปี 22 1.5 นะครับ ประหยัดน้ำมันอยู่ประมาณ 17.9 กิโลลิตร เครื่องยนต์ 1.5 นะครับ เหมาะกับ นะฮะครอบครัวนะครับที่เป็นขนาดใหญ่ขนาดกลาง ใครที่กำลังอยากจะ upsize ให้กับครอบครัวนะครับจากรถเก๋งเนาะนั่งแน่นๆนะครับ อยากได้เป็นรถ 7 ที่นั่ง แนะนำคันนี้ครับออปชั่นภายในค่อนข้างที่จัดเต็มนะฮะจอทัชสกรีนครับสามารถเชื่อมต่อพวก Apple CarPlay Android Auto ได้นะฮะรวมถึงเบาะเนี่ยตอนหน้าเนี่ยสามารถพับนอนได้เลยนะครับ มันเรียบไปถึงเบาะตอนที่ 2 ได้เลยนะ ตัวนี้เดี๋ยวมา test ให้ดูด้วยนะครับผมใครสนใจนะครับคันนี้ราคาดี หายจากป้ายแดง 200,000 นะครับ สวัสดีอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะฮะผมปานเพชรยนต์นะครับที่ปรึกษาการขายบริษัทเพชรยนต์ครับมีประสบการณ์ขายมามากกว่า 8 ปี ผ่านการอบรม SSI Walking Step ครับ TSC จาก Toyota ครับผมโอโมเตนาชิ ทักษะการขายการบริการแบบญี่ปุ่นจาก Isuzu ใครอยากได้รับการบริการที่ดีเยี่ยมนะฮะโทรหาผมที่เบอร์ด้านล่าง 0825713369 add ไลน์ PARNPI 1992 ยินดีให้บริการทุกท่านเลยนะครับ ขออภัยครับนะฮะคันนี้เป็นเครื่องยนต์ 1.5 นะครับ103 แรงม้านะฮะได้103 แรงม้า 6,000 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุดของคันนี้อยู่ที่ 138 นิวตันเมตรที่ 4,200 รอบต่อนาที เป็นเกียร์ DCVT ครับขับเคลื่อนล้อหน้านะฮะผมขับเคลื่อนล้อหน้าความจุน้ำมันอยู่ประมาณ 40 กว่าลิตรนะครับและที่สำคัญประหยัดนะฮะอยู่ประมาณเขาเรียกว่าประหยัดน้ำมัน 17 กิโลลิตรเลยนะครับหน้าเดิมครับฝากระโปรงหน้าเดิมแม็กเดิมทั้งหมดนะครับ4 บานเลยนะประตู 4 บานเนี่ยเดิมทั้งหมดเลยครับไม่มีเปลี่ยนมานะครับในวันนี้ผมจะพาดูรายละเอียดทุกจุดด้วยนะครับฝาท้ายนะฮะเดิมโรงงานแน่นอนครับไฟท้ายไฟหน้านะครับโลโก้นะฮะซัพพลายเออร์รุ่นนี้เป็นของไทยโคอิโตะนะครับ ถ้าเกิดว่า พี่ๆนะครับไปดูรถที่อื่นนะฮะหรือรถที่ไหนก็ตามนะฮะ ถ้าเกิดมันมีโลโก้ที่ไม่ใช่ของไทโคอิโตะนะครับยืนยันได้รถไฟหน้าเปลี่ยนมานะครับอันนี้ผมแนะนำบอกต่อนะครับผมแต่ถ้าเกิดมาดูรถกับผมผมพาพี่ดูทุกจุดเลยนะฮะจะให้ดูทุกจุดดูทุกอนูรูขุมขนนะครับบอกว่าซัพพลายเออร์ไฟหน้าเนี่ยไทโคอิโตะครับเป็น ไฟติดรถมานะฮะถ้าเกิดว่าโดนชนนะฮะด้านหน้าด้านท้ายนะครับนี่ นะครับไม่มีแน่นอนสำหรับตัวนี้ถ้าพูดถึงเรื่องของการเปลี่ยนนะครับไม่มีเปลี่ยนถ่ายไม่มีเปลี่ยนกันชนหน้าไม่มีเปลี่ยนไฟหน้ามานะครับนี่สวยๆแบบนี้นะครับเป็นรถที่หลุดจองนะฮะปี 2012 นะครับผมขออภัยปี 2022 Veloz นะฮะ 1.5 นะฮะนี่ ฝากระโปรงหน้าครับเอี่ยมสันนะฮะไม่มีเปลี่ยนนะครับนี่แท้เดิมโรงงานแน่นอนนะครับเหลี่ยมนะฮะไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มด้วยนะครับไฟหน้าไม่มีแตกไม่มีร้าวมีไฟ daytime นะครับอยู่มาให้นะฮะไฟเลี้ยวอยู่ในโคมเดียวกันด้วยนะครับไม่แตกเช่นเดียวกันนะฮะนี่สวยๆกระจังหน้าแบบ สี piano black ครับ เงาเงาสีดำเงาเงานะครับรูระบายความร้อนใหญ่ๆนะครับมีกล้อง360องศานะครับมีมาให้ทะเบียนนะครับเจ้าของเดิมเขาจะเอาทะเบียนคืนนะทะเบียนนี้เราอาจจะเปลี่ยนให้แต่เป็นกรุงเทพแน่นอนครับแต่เราจะเปลี่ยนให้นะครับตัวเลขทะเบียนเราไม่สามารถล็อกเลขได้นะครับไฟตัดหมอกคู่หน้าครับคันนี้มีมาให้แล้วมีคิ้วโครเมียมตรงนี้นะฮะคิ้วโครเมียมตรงไฟตัดหมอกเห็นไหมสวยมากนะครับจุดเชื่อมต่อครับ ด้านข้างนะฮะแนบชิดกับตัวรถนะครับไม่มีอ้าเลยนะฮะนี่จุดตรงนี้นะฮะไม่อ้านะครับเหลี่ยมสันนะฮะออกแบบสวยจริงนะครับเป็นการรับลมแอโรไดนามิกนะฮะพวกนี้นะครับเหมือนมีกล้ามขึ้นมาบึกบึนขึ้นมานะครับเหลี่ยมมองไปเห็นไหมฮะนี่ครับตรงนี้ก็จะเป็นในเรื่องของซุ้มล้อโป่งซุ้มล้อนะครับเหมือนกล้ามนะฮะบึกบึนนะครับแม็กครับตัวนี้ได้ยางปี 22เนี่ยผมเปลี่ยนให้นะครับล้อแม็กเป็น Two-tone ครับสีดำปัดหน้าเงามาแบบนี้นะฮะขนาด 17 นิ้วนะครับไม่มีรอยปีนฟุตบาทมาเหมือนกันนะครับร่องรอยแทบจะไม่มีนะฮะมีคิ้วด้านล่างให้สีดำนะครับกันรอยขีดข่วนมีสเกิร์ตด้านล่างที่เป็นสีดำกันรอยขีดข่วนเช่นกันนะครับในเรื่องของนี่เห็นไหมฮะกระจกมองข้างครับปรับพับเก็บไฟฟ้าปรับองศาไฟฟ้ามาพร้อมกับไฟเลี้ยวที่สำคัญมีกล้อง 360 องศามาให้สำหรับตัวนี้ออปชั่นเป็นพรีเมียมนะครับตัวท็อปนะฮะจัดเต็มอยู่แล้วครับราคาป้ายแดงขายอยู่ประมาณ 870,000 เพชรยนต์ขายอยู่ที่ 659,000 หายจากป้ายแดงไปประมาณ 20,000 บาทฟรีดาวน์ผ่อน 11,000 นะฮะนี่ใครซื้อสดนะผมบอกเลยผมมีส่วนลดให้พิเศษสำหรับเดือนนี้เท่านั้นนะฮะสำหรับเดือนนี้เมื่อกี้นะฮะที่ชี้เป็น Blind Spot Monitor นะครับ Blind Spot นะฮะเมื่อเปิดประตูเป็นสีเดียวกับตัวรถใช้ Smart Keyless ได้นะครับทั้งหมดเลยนะฮะสวยๆแบบนี้นะครับนี่ นะฮะฝาถังน้ำมันตรงนี้ก็จะมีนี่เห็นไหมตกแต่งมาสวยจริงนะครับสวยจริงๆนะฮะเหมือนคิ้วนะครับคิ้วกันมันจะรับจากตัวนี้เห็นไหมตัวนี้มันจะเป็นแผ่นเดียวกันส่วนตัวนี้จะเป็นคิ้ว นะครับนี่คือคิ้วนะฮะแต่เป็นสีเดียวกับตัวรถ นะครับตัวบนหลังคานะฮะตัวรับสัญญาณตัวนี้ได้เป็นครีบฉลาม shark fin นะฮะสปอยเลอร์นะครับมีมาให้เห็นไหมฮะเรดาร์ต่างๆนะครับอยู่ครบเลยนะครับนี่ไฟเบรกดวงที่3อยู่ด้านในที่ปัดน้ำฝนไฟท้ายนะครับ <coughs> ขออภัยนะเป็น Full LED ครับ นี่ Full LED ยาวคาดเอวไปถึงฝั่งนู้นเลยนะเหมือนรถไฟฟ้าปัจจุบันของที่ไทยนำเข้ามาเยอะๆนะครับนี่สวยๆไฟทับทิม2จุดเซ็นเซอร์ด้านหลังให้มาอีก2จุดมีกล้องถอยให้โลโก้ Veloz ครับชัดเจนนะครับ นะฮะ สวยๆนะครับเดิมหมดนะฮะเดิมหมด นะครับจุดเชื่อมต่อด้านหลังแนบชิดแบบนี้ นะครับแท้เดิมโรงงานฮะประตู4บานเดิมหมดเดี๋ยวให้ดูหัวน็อตทุกจุดด้วยนะครับใครสนใจใครอยากได้คันนี้ไปใช้งานนะครับราคาค่อนข้างดีนะครับ 659,000 บาทนะครับฟรีดาวน์ผ่อน 11,000 ปี 22 ไมล์แค่ 29,000 โลนะครับถือว่าน้อยนะกระจกมองข้างนะครับออปชั่นจัดเต็มตัวนี้ตัวท็อปนะครับ ป้ายแดงขาย 879,000 เพชรยนต์ขาย 659,000 นะครับหายไปประมาณ 201,000 202,000 ประมาณนี้เลยนะครับหายเยอะพอสมควรนะฮะสภาพโดยรวมนะฮะสวยภาษีนะครับตัวนี้ที่ติดรถมาอยู่วันถึงวันที่6กุมภา นะครับภาษี6กุมภา69นะฮะ6กุมภา69แบบนี้เลย นะฮะใครอยากได้นะครับก็เข้ามาดูตัวรถที่บริษัทเพชรยนต์ได้นะฮะแหลกหลังคงแหลกหลังคานะครับแบบ built-in นะเป็นรถครอบครัวใช้งานได้จริงนะครับ เข้ามาด้านในครับตกแต่งตรงแผงประตูเนี่ยมันจะได้ในเรื่องของแผงประตูที่เป็นสีดำมีตกแต่งด้วยเป็นหนังนะฮะหนังที่เป็นสีเบจแบบนี้นะครับสีเบจแบบนี้นะฮะค่อนข้างสวยนะครับได้ในเรื่องของอารมณ์นะฮะ luxury นะครับคนนั่งภายในเนี่ยมันจะเมารถยากขึ้นนะครับถ้าเกิดว่าภายในเป็นแบบนี้ไม่ดำล้วนนะใครที่ไม่ชอบทรงสปอร์ตนะถ้าดำล้วนจะเมารถนะบางคนนะตัวนี้มันเป็นทรงแบบดำสลับกับสีเบจมาแบบนี้แล้วนะครับแผงปรับรถกระจกครับอยู่ด้านล่างนะฮะมีปรับออโต้นะครับแล้วก็ปรับออโต้แค่ด้านคนขับครับตรงนี้จะเป็นปรับมือนะก็คือกดค้างไม่ได้แบบหมุนนะแบบกดค้าง ล็อกกระจกครับอันนี้พับกระจกนะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นปรับองศากระจกครับมีมาให้มือตรงนี้มันก็จะเท่มานิดนึงนะครับค่อนข้างสวยเป็นส่วนตัวมากนะฮะ มีระบบแจ้งเตือนก่อนการชนนะครับระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ต่างๆครบเลยนะครับผมนี่นะฮะ ระบบกันลื่นถลายครับด้านล่างก็จะเป็นที่เปิดฝา ตรงกระโปรงหน้าแล้วก็ตรงนี้จะเป็นฝาปาถังน้ำมันนะครับเบาะจะเป็นเบาะหนังกำมะหยี่นะมันจะออกแบบผ้าก็มันเป็นหนังกำมะหยี่นะครับนี่ นะฮะสวยๆนะฮะ มีน่าจะเป็นหนังด้านในอันนี้พวกนี้จะ ระบายความร้อนได้ดีนะครับคอนโซลด้านหน้าเป็นแบบผิวเรียบเป็นพลาสติกแต่ตกแต่งมาค่อนข้างที่จะไม่เหมือนชาวบ้านเขานะครับสวยกว่าเก่านะฮะทำความสะอาดได้ง่ายแบบนี้นะฮะพวงมาลัยหุ้มหนังครับปุ่ม multifunction ต่างๆมาครบเลยนะฮะเป็น push start มาให้แล้ว นี่เห็นไหมฮะกุญแจ keyless นะครับ สตาร์ทเครื่องยนต์นะครับเครื่องยนต์ 1.5 เป็นเครื่องยนต์ตัวเดียวกันกับตัว Vios นะฮะเป็นตัว Vios เลยนะครับ อันนี้ก็คือผมบิดล้ออยู่นะฮะผมบิดล้ออยู่ แล้วผมขออนุญาตปิดพัดลมด้านหลังก่อนมันดังนะฮะ อ่ะ นะครับ ลดเสียงง่ายๆนะฮะตรงนี้นะครับหน้าจอ MID ครับขนาดใหญ่ถ้าจากการประเมินแล้วผมว่าน่าจะเกือบ6นิ้วได้นะครับเกือบ6นิ้วได้นะฮะนี่เลขบอกกิโลไมล์นะฮะมีมาหมดเลยนะครับ พวงมาลัยหุ้มหนังครับเดินได้ด้วยเส้นสีเทา นะฮะไม่ช้ำไม่ช้ำนะครับรวมถึงปุ่ม multifunction นะฮะนี่กดทิป นะครับกดย้อนกลับ Enter มีหมดเลยสั่งงานด้วยเสียงครับเพิ่มเสียงลดเสียงอันนี้จะเป็นการดูกล้อง360องศามันจะโชว์อยู่ในหน้าจอตรงนี้เอาผมกดทีนึงนะฮะนี่ครับ มันเป็นมีเส้น guideline ให้ด้วยเห็นไหม มีเส้น guideline เส้น guideline ก็คือเวลาเราหมุนพวงมาลัยไอ้ตัวเส้นนี้มันจะหมุนด้วยนะครับแล้วก็มีเส้นกะระยะเส้นกะระยะนี่คือจะไม่หมุนจะเป็นการกะระยะที่อยู่รถคันหน้าที่อยู่วัตถุด้านหน้านะครับตัวนี้มีมาให้นะฮะนี่เห็นไหมฮะสวยจริงนะครับนี่กดอีกทีนึงมันก็จะเป็นเปลี่ยนโหมดฮะกล้องต่างๆเมื่อกี้ผมปิดประตูก่อนนะครับปิดประตูก่อนนี่เห็นไหมครับ สวยจริงนะครับใช้งานได้จริงนะใครที่ ต้องการนะครับรถเรื่องความปลอดภัยเนี่ยเห็นไหมฮะผมเปิดปิดเมื่อกี้เปิดประตูมันเลยบิดเบี้ยวนิดนึงนะครับมีในเรื่องของฟังก์ชันต่างๆให้ปรับใช้นะนี่กดทีเดียวนะครับกดอีกทีก็จะเป็นในเรื่องของด้านหน้าอย่างเดียวนะฮะนี่แล้วกดอีกทีหนึ่งมันก็จะเป็นจอเริ่มต้นนะฮะตัวจอนะครับสามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay ครับ Android Auto ได้นะฮะแล้วก็มีฟังก์ชันต่างๆให้เลือกใช้อื่นๆให้เลือกใช้หมดเลยนะครับเป็นจอทัชสกรีนนะฮะแอร์เป็นแอร์ดิจิตอลครับออโต้มีมาให้นะครับมีโหมดต่างๆให้เลือกใช้เหมือนกัน Push Start นะฮะนี่สวยๆนะครับ Push Start Smart Entry นะครับเกียร์นะฮะ DCVT นะฮะนี่มีบวกลบครับ Manual Mode มาให้นะครับขึ้นเขาลงห้วยไม่ต้องห่วงนะครับเบรกมือไฟฟ้า auto brake hold นะครับ Wireless Charger เห็นไหมฮะ Wireless Charger รุ่นนี้ยังมีนะครับอันนี้มันเขียนว่า TSC off เดี๋ยวผมเปิดไว้นะครับ เดี๋ยวเปิดให้ เดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวให้เขาไปเปิดเองนะครับสวยๆนะฮะเบาะเต่งๆตึงๆคอนโซลหน้าตรงนี้จะเป็นพลาสติกนะ ตรงนี้จะเป็น ambient light นะครับไฟสีฟ้านะครับมีมาให้เหมือนกันกระจกมองหลังคันนี้ตัดแสงอัตโนมือนะฮะไม่ใช่อัตโนมัตินะอัตโนมือแบบนี้เลยนะครับผม ฝ้าเพดานสะอาดสะอ้านไม่มีรอยยันอักขระนะครับและที่สำคัญม่านบังแดดมีมาให้นะครับมีไฟส่องสว่างให้ นี่ เห็นไหมฮะเสา A เสา B นะครับเป็นสีเบจทั้งหมดทำให้ได้อารมณ์ในเรื่องของ Luxury นะครับเดี๋ยวผมไปนั่งด้านหลังให้ดูนะฮะแล้วก็เดี๋ยวจะลองพับเบาะให้ดูด้วยนะครับตัวนี้มันเบาะสามารถพับเรียบพับนอนได้แต่ขอพับแค่ฝั่งเดียวนะครับนี่ เห็นไหมฮะ ดูหัวเข่าครับไม่ชน นะครับหัวเข่าผมไม่ชนนะเหลืออีกเยอะเลยนะครับแล้วก็เบาะกลางเนี่ยสามารถปรับขึ้นลงได้นะฮะตัวนี้วิสัยทัศน์ก็มองไปครับชัดเจนนะครับสวยหรูสะอาดสะอ้านนะครับฝ้าเพดานไม่มีรอยยันอักขระนะฮะเดี๋ยวจะมาลองพับเบาะกันฮะเวลาพับเบาะเราต้องถอดออกถอดอันนี้ออกก่อนนะครับเดี๋ยวจะลองให้ดูนะมันจะพับเรียบและสามารถนอนได้นะครับแต่ว่ามันก็มีหลายขั้นตอนนิดนึงนะฮะมันอาจจะต้องเอาเบาะเอนลงนะครับแล้วก็พับเอานี้ออกนะฮะนี่ เดี๋ยวผมจะพับให้ดูนะครับ อ้าว นี่นะฮะ ปึ๊บ แล้วก็ต้องเลื่อนเบาะมาด้านหน้าอีกนิดนึง อ่ะ นะครับเพื่อให้นะครับตัวเบาะเองนะฮะมันเรียบพับเรียบได้แบบนี้ นี่เห็นไหมครับ มันพับเรียบได้แบบนี้เลย นะฮะ พับเรียบแบบนี้แล้วก็สามารถนอนได้นะครับสามารถนอนได้นะครับนี่ทั้งสองฝั่งนะไม่ได้แค่ฝั่งเดียวนะครับทั้งสองฝั่ง นะฮะสนใจนะครับติดต่อมานะครับติดต่อมานะครับเดี๋ยวเปิดฝากระโปรงหน้าให้ดูรอสักครู่ครับ เปิดเข้ามาในห้องเครื่องยนต์นะฮะตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ 1.5 ลิตรครับเครื่องยนต์ตัวเดียวกันกับ Toyota Vios นะครับคันนี้เป็น Veloz นะฮะไมล์ 29,000 โลสภาพโดยรวมเนี่ยแทบจะไม่ได้ใช้งานนะครับตัวนี้103แรงม้านะฮะ 1.5 ลิตร 103 แรงม้า 6,000 รอบต่อนาทีแรงบิดสูงสุดนะครับอยู่ที่138 นิวตันเมตรนะฮะ 4,200 รอบต่อนาทีเป็นเกียร์ DCVT นะฮะขับเคลื่อนล้อหน้านะครับผมแล้วก็ประหยัดน้ำมันอยู่ประมาณ17 กิโลลิตรเลย 17.9 ด้วยนะเกือบ18นะครับนี่มาดูหัวน็อตต่างๆครับ ไม่มีร่องรอยของการถูกขันไขขยับนะฮะเบ้าโช้คต่างๆไม่มีร่องรอยนะครับแล้วก็น้ำมันเครื่องไม่มีรั่วไหลซื้อรถกับผมนะฮะผมแถมน้ำมันเครื่องแล้วก็มีประกันเครื่องเกียร์แถมให้นะครับแบตเตอรี่ถ้าเลย2ปีผมเปลี่ยนให้นะครับนี่สวยๆแบบนี้เลยนะฮะ ใครสนใจสามารถมาดูรถได้นะครับจุดเชื่อมต่อต่างๆฝาโปรงหน้าโครงสร้างตัวรถครับหัวน็อตต่างๆไม่มีร่องรอยนะครับ ไม่มีร่องรอยของการถูกขันไขขยับนะฮะไฟแท้ไฟเดิมอย่างที่พูดไปในต้นคลิปนะฮะตรงนี้นะฮะโลโก้โคยโตะชัดเจนครับโคยโตะชัดเจนนะฮะคานบนหม้อน้ำครับไม่มีบิดเบี้ยวแบบนี้นะฮะไฟแท้ไฟเดิมไทยโคยโตะครับนะฮะหัวน็อตต่างๆฮะไม่มีร่องรอยของการถูกขันไขขยับนะครับเหลี่ยมตรงฝากระโปรงหน้าชัดเจนไม่มีบิดเบี้ยวซีลซิลิโคนต่างๆอยู่ครบรูระบายความร้อนสักหลาดกันความร้อนครับอยู่ครบหมดเลยนะฮะรถสวยจริงนะครับเครื่องเดิมนะฮะไม่มีตีใหม่ไม่มีตีเพิ่มมานะครับมาดูด้านข้างกัน นะฮะ แกะให้ดูเลยครับสปอตเม็ดอาร์คครับเรียงกันเป็นตับครับประกบกัน3แผ่นนะฮะยืนยันนะครับรถคันนี้นะครับไม่ได้ชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำไปตรวจพบเจอมานะครับเราเขียนไว้ในสัญญาซื้อขายแบบชัดเจนฮะถ้าตรวจพบเจอชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำเรารับซื้อคืนเต็มจำนวนนะฮะหัวน็อตต่างๆนะครับเหลี่ยมประตูนะฮะนี่ จุดแจ้งเตือนลมยางนะครับหัวน็อตนะครับจุดต่างๆไม่มีร่องรอยของการถูกขันไขขยับนะฮะมาดูฝั่งนี้การคีบ robot ครับนี่เห็นไหมฮะมีนะครับตัวนี้นะครับบอกเลยว่ารถสวยไม่ต้องทำอะไรเพิ่มแล้วนะฮะไม่ต้องทำอะไรเพิ่มแล้วนะฮะนี่ นะฮะฝาท้ายครับขึ้นสุดลงสุดหัวน็อตครับไม่มีร่องรอยนะฮะไม่มีร่องรอยนะครับเหลี่ยมนะครับตรงนี้สวยๆนะครับไฟนะฮะนี่ไม่แตกนะครับ สวยมากนะฮะตัวนี้ก็ ตัวไฟนะครับนี่เห็นไหม ใครอยากได้คันนี้ไปใช้งานติดต่อมานะครับ ติดต่อมาได้เลยนะฮะ นี่ครับคีบ robot นะฮะมีมาทุกจุดนะครับ ตัวนี้นะถ้าซื้อสดผมบอกเลยผมมีส่วนลดแวตให้นะครับผมลดให้เลยนะครับเฉพาะสิ้นเดือนนี้นะฮะ เฉพาะสิ้นเดือนนี้นะฮะสวยๆ นะครับใครซื้อสดผมมีส่วนลดพิเศษให้นะครับเฉพาะสิ้นเดือนนี้ผมร้อนยอดนะฮะผมร้อนยอดใครสนใจนะครับสามารถติดต่อมาได้นะครับนี่น้องหัวเราะเลยบอกว่าร้อนยอด <laughs> นะครับสนใจนะครับติดต่อมานะครับสำหรับตัว Toyota Veloz 1.5 ตัวพรีเมียมคันนี้นะฮะเบาะสามารถปรับพับนอนได้นะครับเป็นรถครอบครัวจ๋าๆเลยนะฮะก็เหมาะสำหรับรถครอบครัวขนาดเล็กขนาดกลางนะครับแต่ไม่เหมาะกับคนที่อยากหารถเล็กกระทัดรัดเอาไว้วิ่งนะฮะตามกรุงเทพอย่างเงี้ยไม่เหมาะนะครับผมแต่คันนี้จะเหมาะเป็นรถครอบครัวซะมากกว่านะครับสนใจโทรหาผมนะฮะลูกค้าผมส่วนใหญ่เขาก็อยู่ต่างจังหวัดกันนะครับเขาก็จะโทรติดต่อเข้ามานะครับถ้าชอบตัวรถแล้วเขาก็จะโอนจองเข้ามามาดูตัวรถนะครับถ้ารถมีตำหนิตรงไหนเขาบอกว่ามันมีตำหนิครับเขาก็จะขอยกเลิกผมก็คืนจองให้นะแต่นะครับถ้าลูกค้าชอบก็จัดไฟแนนซ์หรือซื้อสดก็รับรถกลับบ้านได้เลยนะครับถ้าไฟแนนซ์ไม่ผ่านก็คืนให้นะฮะก็ดีลกันนะครับจองเพื่อล็อกรถในระบบจะล็อกรถเป็นชื่อพี่ไว้นะครับแล้วก็จะไม่สามารถถูกเสนอขายให้กับลูกค้าท่านอื่นนะฮะเซลล์ที่นี่มี40ท่านนะฮะสนใจติดต่อมาสำหรับวันนี้นะครับผมต้องขอตัวจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้แล้วกันเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมหน่อยเพื่อที่จะไม่พลาดรถเข้าใหม่สวยๆจากผมเดี๋ยวมาอัปเดตให้ทุกวันเลยเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ